ในการสำรวจการใช้ไอซีทีของประชาชนในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง ได้แบ่งการสำรวจออกเป็น สอง ระดับ คือระดับครัวเรือนและรายบุคคล ระดับครัวเรือน จากการสำรวจครัวเรือนประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือน พบว่ามีครัวเรือนที่มีคอมพิวเตอร์ หกจุดสาม ล้านครัวเรือน คิดเป็น ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ยี่สิบสอง ล้านครัวเรือน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีโทรศัพท์มือถือ ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านครัวเรือน คิดเป็น เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับรายบุคคล ผลการสำรวจประชาชนอายุ หก ปีขึ้นไปประมาณ หกสิบห้าจุดสี่ ล้านคน พบว่ามีผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ห้าสิบหกจุดเจ็ด ล้านคน คิดเป็น แปดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ หกสิบสาม หกสิบสองจุดสาม ล้านคน คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และผู้มีโทรศัพท์มือถือ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน คิดเป็น แปดสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน เก้าสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และโทรศัพท์มือถือระดับกลาง หกเปอร์เซ็นต์ การใช้โทรศัพท์มือถือของประชาชน ประเภทการใช้โทรศัพท์มือถือ แบบสมาร์ทโฟน คิดเป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบฟีเจอร์โฟน คิดเป็น หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประชาชนที่มีโทรศัพท์มือถือแบบจำแนกตามเพศ เพศชายมีโทรศัพท์มือถือ แปดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพศหญิงมีโทรศัพท์มือถือ แปดสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ สิบ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนต้อง work from home ส่วนนักศึกษาก็ต้องปรับการเรียนการสอนเข้าสู่การเรียนในโลกออนไลน์มากขึ้น จึงทำให้ปริมาณคอมพิวเตอร์ประจำครัวเรือนเพิ่มขึ้น อีกทั้งจำนวนสมาร์ทโฟนก็มากตามไปด้วย คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนจึงกลายมาเป็นเครื่องมือสื่อสารจำเป็น ที่ในยุคนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้แล้ว ทุกคนจำเป็นต้องมีเครื่องมือเหล่านี้ในการเรียนรวมถึงทำงาน เป็นภาคบังคับแบบที่ไม่มีไม่ได้ ขอบคุณค่ะ